ดีกว่าพาไปดูความใจนิ่งนะคะเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยไซส์ของตัวก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปกลัวคนที่เขาตัวใหญ่กว่าเสมอไป
ครับ
งูตัวนี้เขาอยากทำอะไรไปดูกันค่ะ
นี่ครับ
ไหนงูอ่ะ
นั่งทำปลากระพงอยู่ครับ งูหลามอ้อครับโผล่มาจากท่อครับ มาขโมยปลากระพงตัวนิดเดียว จะแดกปลากระพงกูซะแล้วมึง นี่ครับ ตัวครับลวดลาย นี่ครับ เมื่อกินปลาไม่ได้เอาไส้ปลาให้มันแทนครับ นี่ครับกำลังกินอยู่นะครับ หลามอ้อครับ
ถึงตัวเล็กแต่ใจใหญ่เข้าใจเป้า
ใช่เขาบอกว่าทำการใหญ่ใจต้องนิ่งค่ะ
เดี๋ยว คือ จะบอกว่าเมื่อกี้หาไม่เจอว่าไหนงู
ใช่คือคุณรัชพรพูดตลอดไหนงูอ่ะไหนงูอ่ะไหน
ไม่
คือมันไม่เห็นน่ะ
เขาตัวจิ๋วไงคุณ
คุณนึกว่าแค่เป็นแบบ
โอ๊ยตายแล้ว
ปากปลาใช่ไหม
เรียกว่าเป็นปากปลา
นึกว่าเป็นแบบปากปลาหรืออะไรโถลูกคิด
ใช่
ตัวเล็ก
นะคะ
การใหญ่แต่เด็กเนาะ
นิดเดียว
คิดการใหญ่แต่เด็กนะคะคุณเอค่ะเป็นคนโพสต์คลิปวิดีโอนี้พร้อมกับบอกว่าขณะกำลังนั่งทำปลาอยู่ปลากระพงเนี่ยก็มีงูหลามตัวจิ๋วโผล่มาจากท่อพยายามที่จะโอ้โหเขมือบไม่ดูไซส์ตัวเองอีกแล้วนะคะปิด <laughs> เหมือนคลิปแรกก็ไม่ดูไซส์ตัวเองเหมือน
อืม ครับ มา
ไม่ดู
กันนะคะ
ถ้าปลายังมีชีวิตปลาคงเขมือบแทนนะ
ไม่
คงเขมือบแทน
เขมือบงูแทน
แล้วขำที่แบบว่าในเมื่อกินปลาไม่ได้เอาไส้ไปกินลดขนาดเหลือแค่ไส้
ใช่ ถูกต้องนะคะก็พยายามเขมือบปลาแล้วก็สุดท้ายก็คุณเอก็เลยร้องเพลงเธอกลับบอกว่าอย่าพยายาม <laughs> อย่าพยายามอีกเลยเอาไส้ไปกินแล้วกันนะจ๊ะตัวขนาดนี้อย่าตะกะเลยนะจ๊ะหนูเดี๋ยวพุงแตกตายได้นะคะ
พยายามอีกเลย จริงๆ อาจจะยังไม่รู้ขีดจำกัดว่าขากรรไกร มันก็มีขีดจำกัดนี่หรอไหมถือว่าจะอ้าได้แบบมากหลายเท่าแต่มันก็มีขีดจำกัดนะงูนะ
ใช่
หิวอ่ะ
ศักดิ์ศรีของงูไงศักดิ์ศรีเขาต้องใหญ่กว่า
แล้วการจะกินแล้วกินไม่ได้เนี่ยมันเสียไหมศักดิ์ศรีเนี่ย
ศักดิ์ศรีใหญ่กว่าตัว เออ
อันนี้เสียงูไม่เสียหมาเสียงู
เสียงู
เออนะฮะ
นะคะ
โอ้
ปิดท้ายเอามาฝากกันนะคะในช่วงสายตรวจโซเชียลแบบนี้หมดเวลาของเฟื่องแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันอีกว่าจะมีข่าวอะไรสนุกๆในช่วงนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องเฟื่องระดานะครับ